ครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง 3 รัฐนะครับ เริ่มกันที่รัสเซียเป็นรัฐแรกนะครับ เมื่อคืนรัสเซียเด้งบนล่างนะครับ 1881 นะครับ ถ้า 81 ขึ้นบนคงแตกตรงนะครับ <laughs> ต้องขอประทาน โทษทีที่ 81 ดันอยู่ล่างนะครับ เลยไม่แตกนะครับ โอเคครับ มาฟังเลยการวิเคราะห์รัสเซีย ไม่วิเคราะห์แล้ววางแล้วรัสเซียประจำวันที่ 22 นะครับ รัสเซียวันนี้เด่น 0 9 9 0 ผมว่าน่าจะเป็นท้าย 9 ท้าย 0 โดยประมาณนะครับ ชอบ 9 มากกว่า 0 เล็กน้อยครับ เจาะครับ 09 19 89 10 80 88 ในขอประทานโทษครับ 00 เบิ้ล 00 99 ครับ ครับผม100ใส่0ครับ ครับประมาณนี้ครับสำหรับรัสเซียนะครับ แล้วจะช่วยลุ้นครับ แต่คงตั้งนาฬิกาปลุกแล้วตื่นขึ้นมามั้ง หรือกระหลับเพลินหลับยาวยังไงก็ดูเป็นแนวทางนะครับ ดูแนวทางไปก่อนเนาะ ก็ ตั้งแต่วันศุกร์ใช่ไหมใช่ตั้งแต่วันศุกร์ จันทร์อังคารพุธ ตายไป2รอบติดเพิ่งมาเมื่อวานนะครับรัสเซีย วันนี้น่าจะเดินต่อนะครับด้วยครับ <laughs> หวังลึกๆให้เดินต่อแล้วกันนะครับ ครับแล้วมาพบกันในคลิปอังกฤษและเยอรมันนะครับ อังกฤษอาทิตย์นี้เดินขี้เหร่เขานะครับ มีเยอรมันนี่เยอรมันเด่นมาทุกวันนะครับ ยังไงก็ลองพิจารณาดูครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ